สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านสำหรับวันนี้เราก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์การรบในยูเครนกันอีกเช่นเคยนะครับโดยเฉพาะวันนี้มีข่าวใหญ่ขึ้นมานั่นก็คือทางการของรัสเซียได้ทำการระเบิดเขื่อนโนวาคาคอฟกาทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ขึ้นซึ่งการกระทำดังกล่าวนั้นจะส่งผลในสนามรบอย่างไรสิ่งนี้จะทำให้แผนการรุกตอบโต้กลับของทางยูเครนนั้นต้องชะงักลงหรือไม่นอกจากนี้เรายังจะไปติดตามข่าวสารอื่นๆ โดยเฉพาะที่กองทัพของออสเตรเลียนั้นกำลังจะมอบเครื่องบินรบแบบ S-18 ให้กับกองทัพยูเครนราวๆ 40 ลำ เหตุการณ์ต่างๆนั้นจะเป็นอย่างไรแอดมินขอเชิญชวนทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานข่าวของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็ได้มีข่าวว่าทางการของรัสเซียนั้นได้ทำการระเบิดเขื่อนโนวาคาคอฟกาของทางยูเครนซึ่งเขื่อนแห่งนี้มันก็ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ของเมืองเคอร์ซอนและเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ทางการของยูเครนนั้นจะทำการรุกโต้ตอบกลับกองทัพรัสเซียครับและเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขึ้นบริเวณพื้นที่ทางฝั่งของเคอร์ซอนทำให้บ้านเรือนประชาชนของชาวยูเครนนั้นต้องตกอยู่ในสภาวะที่ยากลำบากครับซึ่งพวกเขานั้นนอกจากที่จะต้องทุกข์ทนในภาวะของสงครามก็ยังต้องมาเจอกับสภาวะของทางน้ำท่วมอีกด้วยอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมประเด็นสำคัญในเรื่องนี้ก็คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียนั้นอาจจะเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นหากว่าน้ำหล่อเย็นนะครับไม่เพียงพอดังนั้นเหตุการณ์ต่อไปนับจากนี้จึงถือได้ว่ามีความอันตรายเป็นอย่างมากครับทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นก็คาดการณ์ว่าการที่กองทัพรัสเซียทำแบบนี้ก็เพื่อเป็นการตัดเส้นทางสำหรับการรุกกลับของกองทัพยูเครนโดยพวกเขานั้นจะปล่อยให้น้ำท่วมพื้นที่เหล่านี้ไม่ให้ทางกองทัพของยูเครนนั้นสามารถยกพลเข้ามาตีฐานที่มั่นของพวกเขาได้อย่างสะดวกครับซึ่งหลังจากที่ทางการรัสเซียได้ทำการระเบิดเขื่อนแล้วน้ำนั้นก็ได้ไหลท่วมไปยังพื้นที่ราวๆ 50 กิโลเมตรและมันได้แบ่งแยกพื้นที่บริเวณเมืองเคอร์ซอนและเมืองซาปอริเซียออกจากกันครับสิ่งนี้จะทำให้ทางกองทัพของรัสเซียนั้นสามารถตั้งรับในแนวลึกได้ดีขึ้นและทางการของยูเครนก็จะไม่สามารถใช้พื้นที่บริเวณทางด้านเคอร์ซอนเข้าโจมตีกองทัพรัสเซียได้ครับดังนั้นกองทัพของยูเครนจึงมีทางเลือกในการเคลื่อนทัพเข้าตีกองทัพรัสเซียในบริเวณทางด้านเมืองโดเนตและเมืองซาปอริเซียเท่านั้นครับอย่างไรก็ตามประธานาธิบดีของยูเครนก็คือนายเซเลนสกี้นั้นก็ได้ออกมากล่าวว่า กองทัพของรัสเซียนั้นได้ใช้ความหวาดกลัวเป็นอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นการทำลายเขื่อน หรือว่าการทำลายโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ของประเทศยูเครน แต่ทว่าสิ่งเหล่านี้ก็ไม่อาจหยุดยั้งแผนการรุกตอบโต้กลับของกองทัพยูเครนที่จะต้องเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ซึ่งพวกเขานั้นก็ต้องการขับไล่กองทัพรัสเซียให้พ้นออกไปจากประเทศของยูเครนได้ครับ ส่วนทางฝั่งของรัสเซียนั้นได้ออกมาให้ข่าวว่าการที่เขื่อนโนวาคาคอฟกาต้องพังทลายลงมานั้นเป็นฝีมือของชาวยูเครน เพราะว่ายูเครนนั้นต้องการเบี่ยงเบนความสนใจในการที่จะรุกตอบโต้กลับ ซึ่งทั้งนี้ทางการของรัสเซียนั้นก็ได้สกัดกั้นการรุกตอบโต้กลับครั้งใหญ่ของทางยูเครน สามารถทำลายรถถังยานเกราะและชีวิตทหารของยูเครนไปหลายร้อยนายเลยทีเดียวครับ โดยเรื่องนี้ก็เป็นคำกล่าวอ้างของทางรัสเซียที่ว่าได้โจมตีกองทัพยูเครนนะครับ อย่างไรก็ตามในภายหลังนั้นก็ได้มีผู้นำภาพมาเปรียบเทียบว่าการที่กองทัพของรัสเซียนั้นสามารถทำลายรถถังแบบแรปเพิดได้ นั่นน่าจะมาจากภาพของสารคดีครับ ส่วนทางด้านนายเซอร์เกย์ซอยกูนั้นได้ออกมาให้ความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่ากองทัพของยูเครนนั้นต้องการทำลายเขื่อนเพื่อชะลอการโจมตีของกองทัพรัสเซียครับ ซึ่งเหตุผลของแต่ละฝ่ายนั้นมันก็ค่อนข้างขัดแย้งกันอย่างชัดเจน ทั้งนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อของคุณผู้ชมแล้วครับ ว่าจะเลือกเชื่อฝั่งไหนดี แต่ถ้าถามความคิดเห็นของแอดมินแล้ว แอดมินไม่เห็นประโยชน์ที่ทางการของยูเครนจะทำลายเขื่อนโนวาคาคอฟกา เพราะว่าสิ่งนี้จะไปปิดเส้นทางไม่ให้กองทัพของยูเครนนั้นสามารถโจมตีกองทัพของรัสเซียในบริเวณพื้นที่ทางฝั่งเคอร์ซอนได้ครับ ซึ่งการที่ช่องทางในการบุกลดลงก็จะทำให้กองทัพของรัสเซียนั้นสามารถตั้งรับในแนวลึกได้ดีขึ้น เพราะว่าความกว้างของสนามรบนั้นจะแคบลงทำให้กองทัพของยูเครนนั้นเหลือเส้นทางในการรุกที่ไม่มากนัก แต่อย่างไรก็ตามกองทัพของรัสเซียนั้นก็มีข้อเสียในเรื่องที่ว่าน้ำที่จะไหลจากเขื่อนโนวาคาคอฟกาไปยังแหลมไครเมียนั้นก็จะลดน้อยลง หรือว่าอาจจะไม่มีการส่งน้ำไปได้เลยครับ ซึ่งทางนี้ก็จะทำให้ประชาชนในไครเมีย หรือว่าฐานทหารของรัสเซียในไครเมียนั้นก็จะต้องขาดแคลนน้ำจืดต่อไปครับ ส่วนผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นมองว่าถึงแม้ทางการของรัสเซียจะได้ประโยชน์ในเรื่องนี้ในระยะสั้นก็จริง ก็คือสามารถชะลอการรุกของกองทัพยูเครนในบริเวณทางฝั่งพื้นที่เคอร์ซอนได้ แต่ทว่าในอนาคตนั้นกองทัพของยูเครนจะได้รับมอบอาวุธที่มีความทันสมัย อาวุธที่มีระยะยิงไกลหรือว่ามีประสิทธิภาพจากทางฝั่งของตะวันตกมากขึ้น เพราะว่าการที่กองทัพของรัสเซียนั้นมุ่งเน้นโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของยูเครน ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้า ตึกอพาร์ตเมนต์เป้าหมายทางพลเรือน มาครั้งนี้ก็โจมตีเขื่อนของทางยูเครน จนเกิดน้ำท่วมใหญ่ขึ้น ซึ่งต่างชาตินั้นก็จะมองว่าทางกองทัพรัสเซียได้ก่ออาชญากรรมสงคราม ซึ่งพวกเขานั้นจำเป็นจะต้องปกป้องยูเครน โดยการส่งอาวุธที่มีประสิทธิภาพมาให้ โดยแต่ก่อนนั้นเราจะได้เห็นว่าเกาหลีใต้นั้นได้ออกมาประกาศว่าจะส่งมอบกระสุนปืนใหญ่ให้กับยูเครน หลังจากที่ปฏิเสธท่าทีแบบนี้มานานนะครับ หลังจากที่ทางกองทัพรัสเซียนั้นเริ่มโจมตีประชาชนชาวยูเครนมากขึ้น ญี่ปุ่นก็ได้นะครับส่งความช่วยเหลือทางการทหารมาให้กับประเทศยูเครนอีกด้วย และต่อไปเราก็อาจจะได้เห็นอาวุธใหม่ๆนั้นเดินทางมาถึงประเทศยูเครนอย่างต่อเนื่องครับ เพราะว่าการเจรจาสันติภาพนั้นจำเป็นต้องเกิดขึ้นหลังจากที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสามารถรบชนะได้อย่างเด็ดขาดนั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีของกองทัพอากาศยูเครน เพราะว่าประเทศออสเตรเลียนั้นได้ทำการปรึกษากับสหรัฐอเมริกา ว่าจะส่งมอบเครื่องบินรบแบบ F-18 Hornet ให้กับทางการของยูเครนจำนวนราวๆ 40 ลำ ซึ่ง F-18 Hornet นี้ก็ได้ทำการปลดประจำการ แต่ทว่าก็ยังคงเก็บรักษาเอาไว้ในสภาพที่ดีนะครับ ซึ่งเครื่องบินรบแบบ FA-18 Hornet นั้นมันเป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่มีขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมายทางอากาศ และโจมตีเป้าหมายทางภาคพื้นดินได้อย่างหลากหลาย โดยเครื่องบินรบชนิดนี้ติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบแฟน General Electric F404 GE 402 ให้แรงขับเครื่องละ 11,000 ปอนด์และ 17,750 ปอนด์เมื่อเปิดสันดาปท้ายทั้งสองเครื่องครับ FA-18 Hornet สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 1.8 มัคที่ระยะความสูง 40,000 ฟุต มีรัศมีการรบราวๆ 770 กิโลเมตรครับ ทั้งนี้พวกมันนั้นมีจุดติดตั้งอาวุธจำนวน 9 ตำแหน่ง สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบ AIM-9 Sidewinder ที่ปลายปีก ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลแบบ AIM-120 AMRAAM ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นแบบ AGM-65 Maverick AGM-88 HARM AGM-154 และขีปนาวุธต่อต้านเรือรบผิวน้ำอย่าง AGM-84 Harpoon ได้ ซึ่งขีปนาวุธชนิดนี้สามารถโจมตีเรือรบผิวน้ำของทางรัสเซียได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับ นอกจากนี้การรบในระยะประชิดตัวนั้น หากว่าจำเป็นจริงๆ พวกมันนั้นยังติดตั้งปืนกลอากาศแบบ M61 ขนาด 20 มิลลิเมตรแบบ 6 ลำกล้องจำนวน 1 กระบอก พร้อมกระสุน 540 นัดครับ โดยรวมแล้วก็ถือได้ว่าเป็นเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพที่ดีเลยทีเดียวครับ และมีประวัติการรบที่ยาวนานด้วย หากว่าทางการของยูเครนได้รับมอบทั้งเครื่องบินรบแบบ F-16 และ F-18 เข้ามา ก็จะทำให้ขีดความสามารถในการรบทางอากาศของยูเครนนั้น มีประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนทำให้กองทัพของยูเครนนั้น สามารถทำการรุก หรือว่าทำการตั้งรับได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ สุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปอัปเดตสถานการณ์การรบกันในเมืองบักมุตกันสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าในขณะนี้ปีกทั้งสองด้านของทางรัสเซียเริ่มทำการถอยร่นแล้วครับโดยเฉพาะการรบกันบริเวณทางด้านทิศเหนือทางการของยูเครนนั้นได้ออกมายืนยันแล้วว่าพวกเขาสามารถยึดเนินสำคัญได้และสามารถยึดพื้นที่เขื่อนเบอร์คีฟกาได้ครับซึ่งสิ่งนี้จะทำให้ทางการของยูเครนนั้นสามารถนำปืนใหญ่สนามเข้าไปยิงใส่ทหารรัสเซียที่ตั้งมั่นอยู่ในเมืองบักมุตได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญเลยในวันนี้ทางการของยูเครนนั้นยังมุ่งหน้าโจมตีบริเวณพื้นที่หมู่บ้านคริสชิฟกาซึ่งหากว่าทางการของยูเครนสามารถยึดหมู่บ้านนี้ได้ก็จะสามารถทำลายสายส่งกำลังบำรุงของทางรัสเซียได้ครับนอกจากนี้ยังจะเป็นการโอบล้อมกองทัพรัสเซียในเมืองบักมุตแบบ3ทิศทางด้วยซึ่งสิ่งนี้ในท้ายที่สุดแล้วหากว่าทางการของยูเครนสามารถทำสำเร็จก็จะเป็นการบีบให้กองทัพของรัสเซียจำเป็นที่จะต้องถอนตัวออกจากเมืองบักมุตไปในที่สุดครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ